สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ครับ พอกันยามมื้อแลงครับพี่น้องครับวันนี้เราเดินอยู่ที่ ตลาด ตะเข้นะครับแพร่กษาใหม่บางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับพี่น้องมื้อนี้เป็นคืนสุดท้ายของรอบนี้ครับพี่น้องก่อนที่จะเดินทาง1วันเต็มๆนะครับ เพื่อไปแสดงวันที่5พฤษภาคมที่ จังหวัดศรีสะเกษเพชรบ้านแพงอีกแล้วนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าวันนี้ หลังเวทีเรามีอะไรบ้างนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ อุ้ยมีหอดซากแต่งหน้าพี่น้อง สวัสดีน้องลีย่านามวงศาครับ อันนี้นะครับนี่ ครับ <laughs> มื้อนี้แม่มา คุ้มเองเลยครับพี่น้องครับสำหรับ คุณเจนะครับคุณเจรพันธ์นะฮะ นี่นะครับเจ้าของแบรนด์ ปลาร้าปะนะ น้ำปลาร้านะฮะ น้ำปลาร้าปรุงสุกแซ่บปากแดงนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจ สอบถามกันได้เลยนะครับพี่น้องครับ วันนี้น้องดีย่านะครับ นี่นะครับลูกสาว ลูกสลาป้าอำนาจพี่น้อง จะพอคลิปเลี้ยวเฮา ไปใช้บุญนี่บัน ไปซอยจูเท่าไหร่บุ <laughs> มันนี้เขาเล่นไก่ทะเลนะครับพี่น้องครับก็จะมีลมจังหน่อยครับลมเหนียวเหนียวจังหน่อย <laughs> อันนี้พี่น้องไม่ต้องตกใจนะครับพี่นี่พี่เอมมี่นะครับพี่น้องครับ อะไรนะ ไม่เลย ไข่ เป็นไข่นะครับพี่น้อง มาเล่ากับไข่หลายพี่น้องครับทั้งน้ำมูกน้ำยัง น้ำมูกกระไรน้ำมันกับแห้งพี่น้องโอ้ย นี่น้องๆลำเพลินโชว์นะครับขึ้นก่อน โอเคพี่น้องเดี๋ยวให้น้องลิยาแต่งหน้าก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทั้ง ด้านหลังนะครับพี่น้อง เอาเบิ่งทางนี้ครับพี่น้อง นี่กำลังอย่างนี้เลย สวัสดีครับ โอ้โหพากันใส่ม่วงพากันใส่เสื้อสีชมพูกันเลยนะฮะ ตอนนี้ ช้างจักรพันธ์ ช้างจักรพันธ์
ช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official
สวัสดีครับ พวงใหญ่100,000ทีมงานเฮากำลัง ใส่เอาเงินใส่ซองกันอย่างเข้มแข็งกันเลยทีเดียวนะฮะ มือทำอะไรนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ นั่งเขียวอยู่ตรงนั้นนะฮะ โอ้นั่งเสื้อเขียวอยู่ตรงนั้นนะฮะ รู้สึกว่ามื้อนี้อากาศจะหนาวๆนะครับพี่น้อง เพราะว่าบ้านเฮาฝนตก <laughs> แม่หน่อยหนาวบ่ ฮอตเอา มันหนาวเด้ล่ะ ได้ยินมา ขอนแก่นโคราชฝนตกครับหนาวมาฮอดสมุทรปราการเลยนะครับ กินข้าวกันหรือยัง กินข้าวหรือยัง นี่เด้ข้าวโพด
เอาได้เลยเคี้ยวมา
ฮะ
เคี้ยวมา
เคี้ยวมาพะนะ
เดี๋ยวจะกลืนทำไหม
เมื่อคืนป้าวันแอบหลับก่อน นะฮะ เมื่อคืนป้าวันหลับก่อน
เศร้า
เมื่อคืนหลับ
เศร้า
เมื่อคืนพากันไปบุกเมื่อคืนพากันไปบุกห้อง
มือเศร้า
เมื่อเช้าบ่
เออ
เออเมื่อเช้า เอาเมื่อเช้าป้าวันแอบหลับ ประมาณตี 4ตี 5ประมาณตี 4กว่าๆ
เขานั่งอยู่ในเดินกลาง
ไม่ได้นั่งเลยนะ เห็นจมูกกูจูอยู่
ก็โมกสิมันแต่ไม่ได้แอบ
<laughs> ตัวละ20,000เอาละ20,000ตัว500,000กว่าบาทใช่ไหม
20,000 กว่าบาท
เอา
ตัวละตัวหนึ่งผู้ใดมา
เอาเห็นใน TikTok ไงเขาดีใจกันมันยอดมันขึ้น505,000อะไรนะ
ยอด500,000ขายของได้500,000 บาท
อ๋อ ไลฟ์สดที่ไอ้กังนำวันนี้ใช่ไหม
ไลฟ์สดที่ไม่ได้ที่กังน้ำ
ที่ไหนนะ
ที่สุคนสวัสดิ์
เห็นเป็นสีชมพูสีชมพู
ไลฟ์สดขายกังน้ำโอ้ยเจ้าไหวป่ะนี่
เข้าใจยากยากต่าง
ไลฟ์สด ไลฟ์สดนั่งเกาะ
เจ้าไปเบิ่งคลิปข่อยไป ไปเจ้าไปเบิ่งคลิปข่อย
ไปหัวแต่ได้นั่ง
ไลฟ์สดขายโคตาของกังน้ำแต่บ่ได้ไลฟ์สดอยู่กังน้ำ
ตั้งแต่หมายความว่าสั่นละ
เจ้าว่าไลฟ์สดอยู่กังน้ำ
ใช่สดกลางน้ำบอกวางตี
อ๋อเจ้าว่าไลฟ์สดอยู่กังน้ำ
บ่อยู่ล่ะ
อยู่ หยุดกดหยุดแล้วย้อนกลับไปเบิ่ง
บ่
บ่แม่นให้ฟ้าพักเลย ว่าอยู่
อยากอยู่กลางน้ำมาเตีย มาอยู่หันละ ตอนนี้กำลังแพ็คนะฮะ อีกสักพักเราจะเป็นพวงนะฮะ
มีรหัสไวไฟก็ใส่บ่ได้
ไม่ยัง
รีสอร์ทเฮาน่ะ
ไม่ยัง
มันบ่ฮอด
เข้า ห้องเสีย เข้าห้องเสีย
ไวไฟมันน่าจะขี่รถตามคือเฮ้าเนาะ ตามมาเนาะตามมาเนาะไวไฟเนาะ
ไวไฟไม่ตามเลย เข้าห้องหายวันนี้ไหม
ปิดประตูกันมันไหว
อยู่บ้านมันบอกว่าไม่ลด speed ใช่ไหมพี่หมอนตอนติดอ่ะ ใช้ไปใช้มามึงก็ลดคือเก่ามันนั่นแหละเติมอย่างเดียว ยกเลิก
เอาพี่น้อง หาบรรยากาศครับ เดี๋ยวอย่างนี้แล้วเราจะเดินทาง กลับ ศรีสะเกษนะฮะ
มื้อนี้เพิ่นเลิกจักโมง
น่าจะตีหนึ่ง พี่น้องพอกันนึกกลุ่มปิดครับพี่น้องครับ3 วัน333 บาท ไม่ใช่เดิมเงื่อนไขเดิมนะครับ โอนตังแล้วนะครับส่งสลิปเข้าไปที่แฟนเพจนะครับเดี๋ยวแอดมินดึงเข้ากลุ่มเด้อ พ้อกันในกลุ่มครับ มื้อนี้แล้วก็วันที่ 5 วันที่ 6 ครับ 5 6 นี่สอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อ ไปพ้อกันครับ มื้อนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนตี 1 นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ในกลุ่มปิดครับ ตอนนี้น้องๆ สาวน้อยลำเพลินโชว์ขึ้นอยู่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันในกลุ่มปิดครับ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดี สวัสดีนะครับ